เด็กน้อยคนนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยกลุ่มคนสวมชุดเกราะหนา แต่ละคนต่างถือตะปูขนาดใหญ่ในมือข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งก็ถือค้อนขนาดใหญ่ จนดูเหมือนว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถจับมันได้ด้วยเพียงแค่การจับมือเดียว ข้าขออนุญาตท่านค้อนที่ถูกจับ หนึ่งในนั้นเข้าหาเด็กชายเพื่อรายงาน เงาแห่งความนอกรีตไม่มีให้เห็นในบริเวณนี้อีกต่อไปแล้ว เด็กหนุ่มผู้ถูกเรียกว่าค้อนที่ถูกจับหายใจออกเบาๆ ลมหายใจของเขาต่างสั่นเครือเล็กน้อย เจ้ากลับไปได้แล้ว เสียงของเด็กน้อยคนนี้มักจะต่ำและห่างเหิน การเปล่งเสียงของเขาสะท้อนกับหน้ากากที่ปิดหน้าตลอดเวลา ทำให้เสียงของเขานั้นก้องกังวาน แล้วท่านล่ะครับท่านค้อนที่ถูกจับ ข้ามีหน้าที่ที่ต้องทำให้เสร็จ เพราะว่าคนที่ถืออยู่ได้สั่งเอาไว้ หากว่านั่นคือประสงค์ของผู้ที่ถือพวกเรา เสียงฝีเท้าดังไปมา คนอื่นๆออกไปจากห้องห้องนั้น ทิ้งให้เด็กชายอยู่เพียงลำพังกับซากศพที่เกลื่อนกลาดบนพื้นดิน เฮ้อ เด็กหนุ่มคนนั้นถอดหน้ากากของเขาออก และเปิดเผยให้เห็นใบหน้าที่ซ่อนอยู่ด้านใน อุปกรณ์กลไกขนาดเล็กปิดปากของเขาเอาไว้ หลอดสีเขียวฝังอยู่ในผิวหนังของเขาอย่างน่ากลัว ใช่ อุปกรณ์พวกนั้นมันเป็นของเคคอป ความศรัทธาของข้าใกล้จะหมดลงแล้ว ตอนนี้เสียงของเด็กคนนั้นต่างสั่นเทา แต่มันกลับไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความหวาดหวั่น แต่มันเป็นอาการต่อต้านของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะทะลักออกมา แต่ยังไงก็ตาม การสั่นนั่นได้จบลงในไม่ช้า ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะทำอะไรกับอุปกรณ์ของเขา ของเหลวที่อยู่ในท่อฉีดเข้าไปในตัวเขาทันที ฉันถูกชะล้างแล้ว เสียงฝีเท้าคืดคลาด ข้าคือค้อนที่ภักดีต่อคนที่ถือมัน เด็กหนุ่มสวมหน้ากากของเขาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้เดินออกไปพร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเอง เด็กสาวคนนี้นั่งที่เดิมมาสามวันแล้ว ราวกับว่าหน้าจอได้ดึงดูดความสนใจของเธอไปจนหมดสิ้น ฝังแม้กระทั่งความปรารถนาที่อยากจะกินหรือนอนหลับ ภายใต้การกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งหมด ดูเหมือนว่าเด็กสาวคนนี้จะไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว อ่า นี่แหละ นี่แหละ ต้องเป็นแบบนี้ต่อไป อากาศภายในห้องนิ่งเงียบสงัด มีเพียงบางครั้งที่ถูกกวนด้วยเสียงแหบพร่าอันแสนน่าขนลุก เสียงพึมพำเพียงคนเดียวและการคลิกแตะบนแป้นพิมพ์ อ่า ดูสิ มีคนข้างนอกศาสนามากขนาดไหนกันเนี่ย ที่ทดแทนร่างกายตัวเองด้วยอวัยวะเทียมพวกนี้ น่ากลัวจริงๆ โคตรน่ารังเกียจเลย อุปกรณ์เก็บข้อมูลถูกเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเด็กสาว ตัวอักษรเรืองแสงเล็กๆอ่านว่าเอมิลตามชื่อนั้น น่าจะเป็นกุญแจที่เธอได้มาจากซินแคลร์ อ้าซินแคลร์โอ้ซินแคลร์ฉันรู้สึกขอบคุณนายมากจริงๆ <laughs> ทั้งหมู่บ้านกลายเป็นถ้ำของคนนอกรีต มันต้องไม่เป็นที่พอใจแน่ถ้าหากว่าซินแคลร์จะมาอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ จิตใจของเด็กสาวหมกมุ่นอยู่กับความคิด เอาล่ะ ฉันจะชำระล้างไอ้พวกสกปรกพวกนี้ยังไงดีนะ ไม่สิ ขอคิดแป๊บนะ ไอ้พวกนอกรีตพวกนั้นยังคงเก็บชิ้นส่วนที่บริสุทธิ์ของตัวเองไว้ในร่างกายไม่ใช่เหรอ สมองไง แม้กระทั่งคนที่เปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นอวัยวะเทียมทั้งหมดก็ยังมีสมองเลย แม้กระทั่งหัวใจหรือปอดมันก็สามารถเพิ่มและปรับเปลี่ยนได้ แต่สมองคืออย่างเดียวที่ไม่สามารถหาอะไรมาแทนที่ได้ในเมืองนี้ <laughs> มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลย พอคิดถึงเรื่องน่าเศร้าพวกนี้แล้ว นี่มันเหมือนกับการประชดความตั้งใจของฉันเลยนะเนี่ย ฉันจะต้องตัดหัวของพวกนั้นออก เพราะแบบนั้นไอ้คนพวกนั้นก็จะยังเป็นพวกไม่บริสุทธิ์อยู่ ใช่ใช่ เมื่อตัดสินใจได้ในที่สุด เด็กสาวคนนั้นก็ลุกจากที่นั่งพร้อมกับจับตะปูที่ขนาดใหญ่กว่าตัว อ่า <laughs> นายคือฮีโร่ของฉันเลยซินแคลร์ และอีกมือหนึ่งของเธอ เธอคลี่แผนที่ที่เต็มไปด้วยเลือดและไขมันออกมา นี่มันเหมือนกับที่ฉันได้เห็นผ่านหน้าต่างกระจกในห้องทดลองของบริษัทเลย ความโกรธอันชอบธรรมที่นายได้แสดงออกมาสำหรับสิ่งโสโครกพวกนี้ นายจะกลายมาเป็นอาวุธของฉัน นายจะกลายมาเป็นสมบัติของฉัน เธอดูเหมือนว่าจะถูกครอบงำด้วยอะไรบางอย่าง ในขณะที่เธอกัดฝาปากกาสีแดง ฉันจะกำจัดพวกนอกรีตที่อยู่รอบตัวนาย แล้วฉันจะชำระล้างความน่าขยะแขยงออกไปเอง นายจะได้เห็นในไม่ช้านี้แน่ อนาคตที่พวกเราตัดสินไอ้พวกนอกรีตด้วยกัน มันได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว อีกเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เจอกันแล้วซินแคลร์ เธอได้เปล่งเสียงหัวเราะแสนบ้าคลั่ง และออร่าที่ดูน่ากลัว เด็กสาวคนนี้หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ดุจดั่งอสุรกายร้าย ในขณะที่เธอวาดวงกลมไว้ในจุดที่ถูกระบุไว้ว่าเป็นเมืองของคาวในแผนที่ พวกเราจะมาชำระล้างความโสโครกนี้ด้วยกัน ยืนเคียงบ่ากันและกัน และภาพของเมืองนั้นในแผนที่ก็ถูกปกคลุมไปด้วยสีแดง ราวกับว่าเธอกำลังบอกใบ้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเมืองเมืองนั้น ซินแคลร์ เสียงอันแสนนุ่มนวลและอ่อนโยนล้อมรอบทั่วบริเวณนั้น มองมาทางนี้สิซินแคลร์ เสียงนั้นได้ห่อหุ้มตัว ไม่สิ ได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายเลยด้วยซ้ำ ช่างน่าเศร้า <laughs> นี่นะมันเป็นภาพที่งดงามใช่ไหมล่ะ เสียงหัวเราะของคนที่ยืนถัดจากเด็กหนุ่มคนนั้นทำให้อากาศเริ่มบิดเบี้ยวไปมา ราวกับว่าเสียงกรีดร้องที่ขนหัวลุกที่เกิดจากกะโหลกโลหะ มันกำลังเสียดสีกันและกัน และเมื่อได้ตรวจสอบพื้นที่นี้อย่างใกล้ชิด เราก็จะสามารถเห็นได้ว่ามีเปลวเพลิงร้อนแรงล้อมรอบพื้นที่นั้นอยู่ ราวกับเปลวมีดแห่งเปลวเพลิง รู้สึกยังไงบ้างล่ะซินแคลร์ รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นภาพไอ้พวกนี้ลุกเป็นไฟ เสียงของเธอสามารถอธิบายได้ว่าเป็นความบ้าคลั่ง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเธอบิดเบี้ยวยิ่งกว่าไฟที่อยู่รอบตัว เออ และในที่สุดเด็กหนุ่มก็ได้เปิดปากของเขาขึ้น ริมฝีปากของเขาสั่นเครือ ปอดของเขาทำให้เขาหายใจหอบและเริ่มหายใจไม่ออก นี่มันเป็นการตอบสนองของความกลัวอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่และมันอาจจะดูเป็นแบบนั้น แต่ว่าความจริงแล้วเด็กหนุ่มคนนี้มีบางอย่างที่ทุกคนต่างเรียกมันว่าโอกาสอยู่ เขาสามารถหลุดออกมาจากเปลือกที่เป็นชะตากรรมได้ด้วยกำลังของเขาเอง และควบคุมเส้นทางชีวิตของเขาที่มันควรจะเป็น และใช่ นี่มันงดงามมากเลยคุณฟาวส์ มันงดงามมากเลยที่ได้มองดูสิ่งชั่วร้ายและน่าขยะแขยงพวกนี้ถูกชำระล้าง และถึงแม้ว่านั่นจะไม่ใช่แม่นกก็ตาม และแม้ว่าพวกนั้นจะแย่งชิงเส้นทางของเขา และเขย่าทำให้เขาสั่นคลอน เปลวไฟอันน่าเสียวสยองนั่นเกือบจะทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นความอบอุ่น ล่อให้เขาหมดแรงก่อนที่มันจะเหมือนกองไฟที่คอยปลอบประโลม ทำไมไม่ปลดปล่อยฉันให้เร็วกว่านี้ล่ะ ฟาวส์ ฉันไม่จำเป็นจะต้องพยายามที่จะคิดหรือไตร่ตรองอะไรมากไปกว่านี้ ในเมื่อมันมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว เด็กน้อยคนนี้พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้า เขาถูกดึงออกจากรังเร็วเกินไป และแสร้งทำเป็นขาดความมั่นใจอย่างมาก เขาเป็นเพียงแค่ลูกนกน้อยที่ไม่ได้ออกมาจากเปลือกไข่ด้วยตัวของพวกเขาเอง นี่คงจะเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมกับเด็กหนุ่มคนนี้มากที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นเหมือนเฟลและซินแคลร์ได้ แต่ยังไงมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เด็กสาวผู้มีผมสีเงินพูดพร้อมกับชี้ไปยังท้องฟ้า และเหนือสิ่งอื่นใด เครื่องจักรพวกนั้นที่พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ก็ถูกตะปูเสียบเข้าที่กลางอก อาอา รูม่านตาของเด็กหนุ่มหดเล็กลงเรื่อยๆ ในขณะที่ตัวของเขาสั่นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดเลยว่าภาพตรงหน้าไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาเอาไว้ แต่แม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาก็จำเป็นจะต้องตัดสินใจที่จะเมินเฉยเรื่องนี้ต่อไป แม้ว่าเขาจะยังคิดว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้อง แต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานความสะดวกสบายที่แม่นกคนใหม่ปริศนาคนนี้จะมอบอาหารให้กับเขา ลูกเจี๊ยบตัวน้อยคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากอ้าปากค้างและกลืนน้ำลายรออาหาร เมื่อดำดิ่งลงไปในหม้อน้ำมันที่กำลังเดือด เด็กหนุ่มคนนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสะบัดแขนที่หลอมละลายของตัวเองออก แม้ว่าเมื่อถึงเวลาไฟจะมอดดับลงไป แต่เมื่อถึงเวลานั้นเขาก็ได้กลายเป็นเพียงแค่เถ้าธุลีซะแล้ว <laughs> เด็กหนุ่มหัวเราะขึ้น ยินดีด้วยซินแคลร์ ในที่สุดนายก็สามารถกลายเป็นคนที่สามารถหัวเราะได้แม้กระทั่งสถานการณ์แบบนี้ บุคคลที่ยืนอยู่ข้างๆเด็กชายกล่าวชมเขาด้วยความจริงใจ ความจริงแล้ว เธอกำลังยกย่องความสำเร็จของตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด หากมีความเป็นไปได้จริงๆที่จะแยกออกไปสู่โลกต่างๆ เธอก็สามารถปั้นเด็กคนนี้ให้กลายเป็นรูปแบบในโลกที่เธอต้องการได้ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครสักคนได้หลงไหลเสน่ห์เด็กคนนี้ที่เปลี่ยนไป และในไม่ช้าโลกเหล่านั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับพายุแห่งไฟ น้ำมันและประกายเพลิง และเหล่าเด็กที่มีหน้าคล้ายกับเด็กหนุ่มคนนี้ก็จะได้เจอกับบททดสอบ เอาล่ะซินแคลร์ มาเริ่มกันเลยเถอะ มาถึงเวลาชำระล้างโลกนี้แล้ว โอเคเลย เด็กหนุ่มผู้ร้องไห้ท่ามกลางกลองเพลิง ในที่สุดเขาก็ถูกดับด้วยเปลวเพลิง ควงเหล็กแขนสองข้างที่ไม่หยุดไม่หย่อน และไม่สามารถกำสิ่งใดในมือได้อีก แถมยังจะไม่สามารถเดินไปตามทางที่ตัวเองอยากจะเดินได้อีกด้วย ไม่ว่าเขาจะทำลายเปลือกจากข้างใน หรือยอมให้ตัวเองถูกจับเอาไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วโลกใบนี้ก็จะยังเป็นแบบนี้ต่อไป แต่ถ้าหากคุณสงสัยว่าโลกไหนจะไปถึงจุดนั้นก่อนเพื่อน ใครจะไปรู้ล่ะ